ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ <laughs> เสียงดังเลย คิวเตา เดี๋ยวผมจะมา รีวิวทีละลำนะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ โอ้ประกอบหลายอย่างนะครับ เล็กๆน้อยๆโอ้ปวดหัว <laughs> นะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะไล่ชื่อให้ดูนะครับ ไล่ชื่อให้ดูแต่ละท่านนะครับ มีว่างอยู่3กระบอกนะครับ มีว่าง3กระบอกนะครับ ทักมาเลยครับ มีลำเนี้ยครับกำคอนกเจ้าเนี่ย กำคอนกเจ้าอยู่นี่1กระบอกนะครับที่ว่าง ลำนี้นะครับกำคอนกเจ้าที่ว่าง1กระบอก แล้วก็ลำที่2ถัดมานะครับ ก็ว่างนะครับ แล้วก็นกเจ้าอยู่ที่ร้านผมอีก1กระบอกนะครับส่วนนั้น ตอนนี้มีว่าง3ลำนะครับ ทักมาได้เลย นะครับ ถ้าพี่ๆน้าๆได้เห็นคลิปนี้นะครับ ราคา ตัวด้านหลังนะครับตัวกำคอนกเจ้านะครับ ราคา 2,800 นะครับ เพราะว่าแกะลายตรงคอตรงกระโจมมือนะครับ 2,800 ค่าส่ง 200 เป็น 3,000 นะครับ ตัวกำคอทรงปืนแก๊ปราคา 2,500 ค่าส่ง 200 เป็น 2,700 นะครับ แสดงว่ากำคอนกเจ้าลำนี้ กงไกอลูมิเนียมนะครับ ราคา 3,000 ตัวนั้น 2,700 แล้วก็อยู่ในร้านผมเป็นรางสาทรนะครับกำคอนกเจ้าท้ายประดู่ 3,000 เหมือนกันนะครับ ว่าง3ลำครับทักมาเลยนะครับ อยากได้นะครับ เพราะว่า รางไม้ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำแล้วรางไม้นะครับ ยังไม่ได้รับคิวนะครับ จะทำเป็นรางอลูมิเนียม แบบนี้นะครับ ผมจะทำเป็นรางอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับ นี่ปีกโรลเลอร์ครับ รับประกันนะครับ แบบนี้นะครับรับประกันแน่นอนนะครับ ปีกโรลเลอร์ แข็งแรงทนทานครับ อายุการใช้งานไม่ต้องห่วงนะครับ จะเอาพิงฝาผนังไว้นะครับ จะไว้ลักษณะท่าทางไหนมันก็ไม่คดไม่งอนะครับจะรักษาง่าย นะครับ เป็นรางอลูมิเนียม ร่องก็จะลื่นนะครับ เป็นอลูมิเนียม ปีกโรลเลอร์ยิ่งเป็นปีกโรลเลอร์ลูกปืนลื่นๆเลยนะ มือสอดนะครับ ราคามือสอดนะครับ ถ้าเป็นปีกค้างคาวราคา 3,600 นะครับ ค่าส่ง 200 เป็น 3,800 นะครับกำคอ 3,300 ค่าส่ง 200 3,500 ล่องนิ้ว 3,500 ค่าส่ง 200 3,700 เนี่ยครับ ถ้าสเปคแบบนี้นะครับ มือสอดนี่ 3,600 ตัวนี้ของคุณพี่โยชินนะครับ โยชิน นะครับตัวนี้ของพี่โยชินนะเปล่านะครับนี่ มือสอดประดู่นะครับรางอลูมิเนียมตันนะครับเบอร์3นะครับราง130นะครับเจาะลดน้ำหนักหน้านะครับถ้าสเปคนี้ ท้ายประดู่สเปคนี้นะครับ ราคา 3,600นะครับ ค่าจัดส่ง200 บาท นะครับ แล้วก็ กำคอรองนิ้วลำนี้เป็นของคุณราชันนะครับนี่ อันนี้เป็นล็อกออโต้ที่ผมใส่รองเฉยๆนะ ครับนี่เวลาใส่ นะครับ ดึงก็ไม่หลุดนะครับยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับว่าเป็นล็อกออโต้ นะครับ กดล็อกนะครับ นี่นะครับ จะไม่ได้ลอง test ให้ทุกลำนะครับจะไม่ได้ลอง test ให้ทุกลำเพราะว่า มีเวลาน้อยนะครับมีเวลาน้อยเดี๋ยวผมจะค่อยไล่ test ให้อีกทีนึงนะครับ พรุ่งนี้แพ็คจัดส่งให้นะครับพรุ่งนี้แพ็คจัดส่งให้แล้วก็ น่าจะได้เดินทางวันอังคารนะครับได้เดินทางวันอังคารเพราะว่าวันนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วนะครับเพิ่งจะ ไล่ถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับลำที่2ครับลำนี้ของคุณพี่สุชาตินะครับ นี่ครับของคุณสุชาตินะครับปีกโรลเลอร์ มือสอดนะครับ มือสอดปีกโรลเลอร์นะครับราง140นี่ของคุณพี่สุชาติ แล้วลำนี้ของคุณพี่รับบิดนะครับรับบิดนะครับตัวนี้ กำคอประดู่ปีกโรลเลอร์ นะครับกำคอประดู่ปีกโรลเลอร์ แล้วก็ลำนี้ของคุณพี่วินัยนะครับวินัย นะครับลำนี้ของคุณพี่วินัยปีกโรลเลอร์นะครับ โรลเลอร์ลูกปืนลื่นๆเลยนะครับนี่พี่วินัยนะครับ ลายสวยนะครับ แล้วก็ลำนี้ของคุณพี่พรชัยนะครับพรชัยหรือพี่ไก่ ประดู ปีก45ทิ้งปลายยาวๆเหลือๆเลยนะครับรับประกันยางไม่ข้ามปลายแน่นอน
ล้อเล่นยังไม่ได้ตำ ใจเย็นก่อน
แล้วก็ลำนี้นะครับ ลำนี้ของพี่สมเกียรตินะครับ กำคอนกเจ้า โคตรเท่ครับปีกโรลเลอร์เปลือย แล้วก็ดำๆนี่ของคุณพี่กิตติ ครับ นะครับ ตั้งชื่อมันว่าทมินนะครับนี่ดำทมิน ครับ พี่กิตติ แล้วก็ลำนี้ของคุณพี่ประทายโคราช สั่งมา กำคอประดู นะครับ
มึงอะไร
แล้วก็มียกยิงมาลำหนึ่งนะครับนี่ยกยิงนะครับ ปีกโรลเลอร์ลูกปืน45คู่บ๊อบนะครับของคู่บ๊อบ
ไม่ต้องกับ
ประดูแดงครับ ใส่ยางทีเดียวได้3เส้นนะครับก็คือโรลเลอร์เส้นหนึ่ง
อารมณ์ไม่หัก
โรลเลอร์ได้เส้นหนึ่งนะครับด้านนอกอีก2เส้นนะครับยิงทีเดียว3เส้นนะครับปากสั่นแน่นอนนะครับ ลั่นไกลแต่ละทีนี่ไม่ต้องห่วงครับ
นะไข่ใหม่
เสียงดังฟังชัดแน่นอน ลำนี้ว่างนะครับลำนี้ว่างนะครับ แล้วก็ ลำนี้ของคุณพี่ไพจิตรครับพี่ไพจิตรสั่งมาลายมีตาไม้ครับนี่ ลำนี้หมานนะครับลำนี้หมานมีตาตรงนี้กำตาสัตว์นะครับนี่ ครับนี่มีตานะครับมีตา หมานแน่นอนลำนี้เชื่อได้เลยนะครับ ลำไหนก็หมานเหมือนกันหมดนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้ามีปลาให้ยิงนี่หมานหมด เนี่ยของคุณพี่จอโจโอลิฟครับนี่ ครับปีก45ทั้งหมดนะครับ ประดูลายนะครับเดี๋ยวผม test ระบบให้ชมกันเลยครับ ผมจะไม่ได้ test หมดทุกลำนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ผมจะไม่ได้ test ทุกลำนะครับ ลำที่ว่างนะครับนี่ ครับ กำคอนกเจ้าเนี่ยลำนี้ นะครับ ลำนี้ว่างนะครับ ลำนี้ว่างครับผมตัวนี้ นะครับ กำคอธรรมดาลำนี้ว่างแต่ลำนี้จะเซาะร่องใหญ่หน่อยนะครับนี่ นะครับจะใส่ลูก5มิลนะครับตัวนี้จะใส่ลูก5มิลเพราะว่าผมเซาะ 6.3 มิลนะครับ ใส่ลูก5มิลเน้นใส่ลูก5มิลครับลำนี้กำคอลำนี้ แต่ตัวนี้ก็คือใส่ลูก4มันก็ใส่ลูก4มิลได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเอาลูก4มิลใส่มันจะวางมันจะเล็กกว่าละล่องนิดนึงนะครับล่อง นะครับ แต่ตัวนกเจ้านี่ก็คือใส่4มิลปกตินะครับ4มิล 4.2 ตัวนี้เพราะว่าผมเซาะแค่5มิลนะครับ มีว่าง3ลำนะครับมีนกเจ้าลำนี้ลำหนึ่งนะครับราคา 3,000 นะครับ กงอลูนะครับแล้วก็อยู่ร้านอีก ลำหนึ่งราคา 3,000 เหมือนกันตัวนี้ 2,700 ครับกำคอตัวนี้ 2,700 นะครับพี่ไพจิตรดูใกล้ๆพี่จอโจ นะครับ พี่ประทายคุณกิตตินะครับคุณสมเกียรติ นะครับแล้วก็พี่พรชัยพี่ วินัย ครับลำนี้ แล้วก็ตัวนี้ของพี่แลบบิด คุณพี่สุชาติมือสอดนะครับ นี่ คุณราชัน พี่โยธินนะครับแล้วก็พี่ไก่ชนนะครับตัวนี้ ชื่อแกชื่อหมาไก่ชนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมเทสให้ดูครับ น้ำ ออกมาเล่นทางหลังอีพอที่ลองนี่ก็มองนี่ก็ <laughs> ถ้าอะไรเล่นรถพอลองพูดได้จ้ะ โอ้เหลืออีกลำหนึ่งพี่น้องหันมาเจอนู่น โอ้ลืมของพี่ทองนพรัตน์ยังแขวนอยู่เลย
ข้อยก็เห็นอยู่แขนตั้งหึงค่ะ
ไอเราก็ลืม โอ้นี่ครับ ของพี่ทองนพรัตน์นะครับนี่พี่นพรัตน์ ประดูแดงเลยนะครับ แกสั่ง นี่ประดูแดงเลย นะครับกำคอล่องนิ้วประดูแดงเลยครับปีก 4-5 จะหนักหน่อยประดูแดง
มันเกี่ยวแป้งไหน
ไอ้ยะเดี๋ยวมาลองกันครับ เดี๋ยวจะลอง
ไอ้น้ำ
นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งขวดตรงนู้นนะ
ไอ้น้ำไม่ขอซื้อแน่
เอาตรงนี้ดีกว่า
5 ชิ้น
พี่ๆนะจะเห็นกระป๋องไอ้ตรงนี้นะนี่ ครับนี่
100บ่ได้ทอน
ไอ้ข้างก้อนหินเนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ ผมจะเอาลำนี้แหละยิงกำคอล่องนิ้วลำนี้แหละครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
100ได้ฮะ พ่อสีร่องอยู่นี่ฮะ โย
บ่เลย
ใส่ก่อนแม่งเอ้ยมีขนมมา
นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับพี่นะ มองเห็นเปล่า จะเห็นอยู่นะ
ได้
ครับ
โอ้โหมักเละ
เดี๋ยวลองเทสให้ดูสักประมาณ สัก 2-3 กระบอกนะครับให้ดู เทสให้ดู ไม่ต้องห่วงนะครับ
เฮ้ยแล้วจะคอยน้ำเย็นเลย
ยิงให้บ่อยนะครับสำคัญที่สุดคือยิงให้บ่อยนะครับ ยิงบ่อยๆนะครับถ้าไม่ได้ออกหมายก็คือซ้อมแค่นั้นนะครับ ว่างๆก็ลองยิงทีนะครับ
เอสใส่ที่
ไม่ใช่ว่านานๆจะยิงทีแล้วใช่
ขนม
นะ แต่ถ้าเรารู้จักนิสัยของมันแล้วนะครับไม่แม่นอย่างจับวางนี่ครับขึ้นแล้วนะครับ
ไปเลยนะที่ไหนกระป๋อง มีฝุ่น ใส่
นี่ระยะอยู่นี้นะครับประมาณ8 เมตร
หันบักเล็ก วิธีโอ้โห
โอ้ข้ามหัวเลย
ใส่วะ พ่ออยู่ใส่
<laughs> เลย ดังโบ๊ะเลย
พ่ออยู่ใส่
นะครับ เฉียดหัวมัน นิดนึงไง
บักลิง
ครับ
ก็บอกหันดีฮะ
เพราะว่าเรายิงครั้งแรกนะครับ เป็นธรรมดาของการยิงครั้งแรก
ของการที่เขาเล่
เพราะว่าวิถีแต่ละกระบอก จะไม่เหมือนกันนะครับมันการไปของมันนะครับ เดี๋ยวเอาขวดใหม่ ลองดูนะครับ
ขวดเล่นได้ค่ะ เออแบบนั้นอะ
ผมโยนขวดไปแล้วนะขวดใหม่นะจะได้เห็นชัดๆหน่อย นะครับกู้นะครับ นะครับ ไม่เหลือนะครับทีนี้นะระยะ 7-8 เมตรนะ
มันดีมันดีล้างได้ไหนว่ากูบ่ออก ฟันทิ่มเลยนี่ กูล้างได้ไหนก็บ่ออก ฟันทิ่ม ไอ้น้ำยา เลงอีพอ ปักเลงเอ็ด ช่างควันนี้มาจากสวน
คิวเลยควันเตา นะครับไม่เหลือนะครับ
เล่นน้ำเหรอ
เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกลำหนึ่งครับ
มักเล่น โอ้กูไหวเลยเนี่ย
เหยียบได้ครับ พิษแม่น้ำหามันอันฮะ
เดี๋ยวล้างคืนก่อน เห็นเลยเห็นเลย
ลูกดอกใช้ลอง
เย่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  มันเห็น บักลิงไหนพ่อ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เปิดเลย อย่าเล่น ระเบิดเอ้ามันก็บอกไม่งาม มันบอก
นะครับเดี๋ยวผมลองรางอลูให้ดูนะครับนี่ นะครับตัวนี้ของพี่โยธินนะครับ ลองให้ดูเดี๋ยวจะลองให้ดู3กระบอก นะครับ
บ้า ระเบิดบ่ ระเบิดนะ บอกกูหาเอามาใส่ดิ นี่กัน
นะครับเอามา ผมลองให้ดูครับ นาเห็นขวดไหมครับ เห็นขวดอยู่นะนี่กระป๋อง นะครับ
อันนู้นมันใหญ่กว่า
นะครับเห็นไหม เลงกลางขวดนะไม่เหลือนะครับ
เราเปิดเลยใช่ เปิดเลย มาเปิดเร็ว
ผมต้องลองให้
ฮะ เปิดเลยเดี๋ยวน้ำ โอเค
นี่ก็ปาไปประมาณ15นาทีแล้วนะครับ15-16นาทีแล้ว เพราะว่าถ้าให้ผมลองทุกลำนะครับ ถ่ายทอดให้ถ่ายวิดีโอให้ลองให้ดูทุกลำนะครับมันไม่ได้นะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอมันยาวเกินนะครับ
มันไม่ระเบิด
มันยาวเกินแล้วมันอัปโหลดลงช่อง YouTube ไม่ได้นะครับ ได้แต่มันต้องใช้เวลานานมากนะครับ แล้วความจำเครื่องมันน้อยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกลำหนึ่งครับรางไม้ กี่นาที17-18นาทีแล้วนะครับโอ้ ยาว เดี๋ยวจะลองของพี่กิตินะครับดำทมินนะครับไอ้เจ้าดำทมินเนี่ย นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ถ้าพี่ๆนะๆอยากให้มันแรง นะครับ ยางที่ผมแถมไปให้ตัดเหลือแค่16เซน นะครับ ผมตัดไปให้คือผมตัด20เพราะว่าเผื่อบางท่านพี่ๆนะบางท่านขึ้นยางไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องตัดยาวๆ ตัด20ไปให้นะครับ ถ้าอยากได้แรงตัดให้มันเหลือ16เซนนะครับ ลองกันเลยครับ อุ้ย นะครับ เวลาเยอะแล้ว โอ้ล้ม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอ จบคลิปไว้ก่อนนะครับ ก็คือผมลองและไม่เหลือนะครับไม่มี รับโดนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ๆนะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ มีว่าง3ลำนะครับถ้าอยากได้นะครับ โทรมาหาผมเลยเบอร์ 0986253806 นะครับ ID Line อันเดียวกันนะครับ ครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ